ครับเรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องขององค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์ครับซึ่งตัวนี้ครับจะพูดถึงกระบวนการการทำงานครับของคอมพิวเตอร์ที่มีการทำงานอย่างเป็นระบบ และมีกระบวนการทำงาน ที่มีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมด ห้า องค์ประกอบครับไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบทางด้านฮาร์ดแวร์ครับซอฟต์แวร์บุคลากรข้อมูลแล้วก็กระบวนการนะที่มีทั้ง ห้า องค์ประกอบเนี่ยครับทำงานร่วมกันครับรวมเรียกว่าองค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์หรือองค์ประกอบของการทำงานของคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ โอเคครับทีนี้เราครับมาเริ่มกันที่องค์ประกอบทางด้านฮาร์ดแวร์ก่อนเลยนะครับองค์ประกอบทางด้านฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับให้เรานะครับนึกถึงอะไรก็ตามครับที่เป็นลักษณะของอุปกรณ์ครับหรือเป็นตัวเครื่องที่เราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นและสัมผัสมันได้จริงๆครับคือเอามือเนี่ยไปจับเขาได้เลยจริงๆตัวนี้ครับเราจะเรียกว่าอุปกรณ์ทางด้านฮาร์ดแวร์ครับทีนี้จุดสำคัญครับอย่าลืมนะครับว่าเรากำลังพูดถึงฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์นะครับไม่ใช่ฮาร์ดแวร์อะไรก็ได้ครับถ้าเราพูดถึงแค่ฮาร์ดแวร์เฉยๆเนี่ยมันคงไม่ได้มีแค่อุปกรณ์เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ละนะครับไม่ว่าจะเป็น แอร์หรือพัดลมพวกนี้ก็เป็นฮาร์ดแวร์ได้นะแต่ว่าตอนนี้ครับเราจะพูดถึงตัวฮาร์ดแวร์นะครับที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เท่านั้นดังนั้นครับพอเราพูดถึงอุปกรณ์นะครับหรือว่าฮาร์ดแวร์ที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เราจะรวมพูดถึงเฉพาะนะครับอุปกรณ์ต่างๆครับที่อยู่ในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราและอุปกรณ์ต่างๆครับที่เรานำมาต่อพ่วงเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเราจะพูดถึงทั้งหมดเลยนะในส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์นะครับทีนี้ครับตัวฮาร์ดแวร์เองเนี่ย ขอแบ่งย่อยนะครับว่าเฮ้ยฮาร์ดแวร์แต่ละตัวครับมันทำหน้าที่ต่างกันดังนั้นครับขออนุญาตแบ่งย่อยเลยนะครับว่าเฮ้ยแล้วฮาร์ดแวร์มีอะไรบ้างครับตัวที่หนึ่งครับ ฮาร์ดแวร์ครับที่ทำหน้าที่ในการนำเข้าข้อมูลนะครับตัวนี้ครับเรียกว่า Input Hardware ครับตัวนี้ครับเป็นอุปกรณ์นะครับเป็นอุปกรณ์ต่างๆนานาเลยครับที่หน้าที่หลักของเขาก็คืออุปกรณ์ที่จะนำข้อมูลครับเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเอาไปทำหน้าที่ในการประมวลผลต่อไปครับมีอยู่สองลักษณะหลักๆนะครับตัวนี้นะประเภทที่หนึ่งก็คือนำเข้าประเภทข้อความครับหรือข้อมูลนะตัวนี้นำเข้าประเภทข้อมูลครับอีกประเภทหนึ่งนำเข้าประเภทคำสั่งอ่าสองอย่างครับซึ่งสองอย่างเนี้ยมันก็จะเอาเข้าทางอุปกรณ์ต่างๆต่างชนิดกันทีนี้เรามาดูครับว่ามีอะไรบ้างครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสรุปให้ครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างซึ่งมันมีเยอะมากครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำเข้าข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ให้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนำไป ใช้งานหรือประมวลผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกคีย์บอร์ด เมาส์ trackball นะครับ ทีนี้ขออนุญาตเจาะลึกลงไปนะ เรามาดูครับว่าแต่ละตัวมีอะไรบ้าง ตัวที่หนึ่งครับ แน่นอนครับคีย์บอร์ดตรงนี้เป็นตัวที่เราคุ้นเคยที่สุดอยู่แล้วนะครับ หน้าที่ของเขาคืออะไรก็คือรับข้อมูลไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรนะครับ ตัวอักขระพิเศษต่างๆ รวมทั้งตัวเลขต่างๆ ที่อยู่บนคีย์บอร์ดนะ นอกจากนั้นเขายังรับคำสั่งได้ด้วยครับ เราจะสังเกตว่าข้างบนของคีย์บอร์ดจะมีพวกฟังก์ชันต่างๆ พวกฟังก์ชันพวกนี้ครับคือคำสั่งนะครับ พวกคำสั่งนะ อย่าลืมว่า ในอุปกรณ์นำเข้าเนี่ยมันจะนำเข้าอยู่สองประเภทก็คือข้อมูลปกติแล้วก็คำสั่งด้วยนะครับ ตัวต่อไปครับเมาส์ตัวนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการชี้ตำแหน่งนะครับ ชี้ตำแหน่งหรือเลือกจุดต่างๆที่เราต้องการตัวต่อไปครับ trackball ตัวนี้จะเป็นเหมือนลูกกลิ้งครับอยู่ตรงกลางคอยใช้ในการชี้ตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับ ตัวต่อไป light pen ตัว light pen ก็เป็นปากกาครับชนิดหนึ่งเอาไว้ชี้ตำแหน่งอ่าชี้ตำแหน่งนะครับบนหน้าจอเนาะตัวต่อไปครับจอยสติ๊กตัวนี้ก็เหมือนกันครับเอาไว้ควบคุมการเคลื่อนที่ต่างๆบนจอภาพครับจอทัชสกรีนครับตัวนี้ทำหน้าที่ทั้งสองส่วนเลยครับทั้งแสดงผลและก็รับคำสั่งนะครับในเวลาเดียวกันดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ทำหน้าที่นำเข้าข้อมูลประเภทชี้ตำแหน่งนะตัวต่อไปครับ Digitizer ตัวนี้ลักษณะของการเปลี่ยนสัญญาณภาพครับให้เป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับในในบางกรณีเนี่ยเราอาจจะถ่ายรูปปุ๊บแล้วเราสามารถแปลงเป็นข้อความได้เลย ก็คือไอ้เครื่องนี้แหละครับเครื่อง Digitizer เนี่ยทำหน้าที่เปลี่ยนตัวภาพครับที่เราถ่ายเนี่ยให้กลายเป็นตัวอักษรหรือข้อความครับที่เราต้องการได้นะตัวต่อไปครับตัว stylus ตัว stylus ตัวนี้ครับเป็นตัวที่เป็นปากกาครับใช้ในการเขียนหน้าจอนะครับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการรับข้อมูลประเภทตัวอักษรเข้าได้เช่นเดียวกันนะครับตัวต่อไปครับ Touchpad ตัว Touchpad เนี่ยเป็นอุปกรณ์ครับชี้ตำแหน่ง ส่วนใหญ่เราจะพบเห็นอยู่บนโน้ตบุ๊กครับที่เราเอาไว้เคลื่อน cursor ครับหรือว่าเคลื่อนเมาส์นั่นแหละครับตัวนี้แหละเราเรียกว่า Touchpad นะครับตัวต่อไปครับ Pointing Stick ตัวนี้ครับเป็น ตัวที่ใช้ตำสลับหรือว่าเคลื่อนที่นะครับของตำแหน่งต่างๆบนเครื่องคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกันตัวนี้ก็ชี้ตำแหน่งนะตัวต่อไปครับ Barcode Reader อ่าก็นี้ก็คืออ่าน barcode นั่นเองอ่านรหัส barcode นะครับไมโครโฟนครับก็จะนำเข้าข้อมูลประเภทเสียงนะครับนอกจากนั้นก็จะมีพวกกล้องถ่ายภาพต่างๆไม่ว่าจะถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพปกติเนาะตัวนี้ก็จะนำเข้าข้อมูลประเภทภาพและก็ภาพเคลื่อนไหวนะครับนอกจากนั้นก็จะมีตัวสแกนเนอร์ครับตัวนี้ เอาข้อมูลประเภทรูปภาพครับที่เกิดจากการสแกนเนี่ยเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะ ตัวต่อไปครับ โอ เอ็ม อาร์ ครับ อันนี้ที่เราคุ้นเคยกันครับ ตรวจ เวลาเราฝนข้อสอบหรือตอบข้อสอบเนี่ยด้วยดินสอ สอง บี ไอ้เครื่องนี้ครับก็จะทำหน้าที่ในการอ่านตำแหน่งอ่านพิกัดที่เราเนี่ยทำการ mark ไว้ครับ หรือว่ากาหรือว่าฝนลงไปในข้อสอบนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปครับ โอ ซี อาร์ ตัวนี้เป็นลักษณะของเครื่องนะครับที่ทำหน้าที่ในการ จำข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะแปลงจากข้อมูลดิจิทัลเนี่ย แปลงจากข้อมูลที่เป็นอักษรเนี่ยไปเป็นข้อมูลดิจิทัลได้ด้วยนะครับ ตัวต่อไปครับ Magnetic Ink ครับหรือว่า เอ็ม ไอ ซี อาร์ ครับ ตัวนี้เป็นลักษณะของการอ่านบันทึก ตัวอักษรต่างๆที่อยู่ในแม่เหล็กนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นลักษณะหรืออะไรต่างๆที่เราพิมพ์ไว้เพื่อตรวจสอบคุณสมบัติบางอย่างนะครับ เช่นเขาบอกว่าเป็นการพิมพ์ข้อมูลลงบนเช็ค เพื่อตรวจสอบว่าที่เป็นเช็คจริงไหม หรือว่าอาจจะเป็นการพิมพ์อักขระตัวนี้ในธนบัตรอะไรก็แล้วแต่ครับ เพื่อที่จะเป็นการตรวจสอบว่า ห้ามสแกนหรืออะไรพวกนี้ครับ พวกธนบัตรต่างๆครับ ก็จะมีสัญลักษณ์พิเศษห้ามทำการสแกนนะครับตัวต่อไปครับ Biometric ครับ ตัว Biometric เนี่ยเป็นลักษณะของการนำเข้าข้อมูลประเภทส่วนบุคคล หมายความว่ามันจะทำการสแกนครับ อวัยวะต่างๆของเรานี่แหละเพื่อเป็นการตรวจสอบยืนยันตัวบุคคลครับ ไม่ว่าจะเป็นการสแกนลายนิ้วมือนะครับ สแกนม่านตานะครับ การฟังเสียงพูดหรือสแกนใบหน้าอะไรพวกนี้ครับ ก็จะเป็นลักษณะของการนำเข้าข้อมูลประเภท Biometric ทั้งหมดครับ นอกจากนอกจากนี้ครับก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆอีก พวกตระกูลเซ็นเซอร์ต่างๆต่างๆนะครับ ตระกูลนี้ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันครับ เซ็นเซอร์ในปัจจุบันเนี่ยมีเยอะไปหมดเลย ที่ทำหน้าที่ในการตรวจนะครับ ตรวจจับแล้วก็นำข้อมูลตัวนี้เนี่ยเข้าไปประมวลผลเพื่อตรวจสอบเนาะสำหรับตัวเซ็นเซอร์มีเยอะมากนะครับ โอเคครับ อันนี้คือส่วนของ ตัวอุปกรณ์นะครับที่เป็นฮาร์ดแวร์ครับ แล้วก็มีหน้าที่ในการนำเข้าข้อมูลเป็นหลักนะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปเรามาดูตัวที่สองครับ อุปกรณ์นะครับที่เป็นฮาร์ดแวร์แล้วก็ทำหน้าที่ในการประมวลผล ซึ่งตัวนี้นะครับ มันมีอยู่หนึ่งตัวหลักครับ นั่นก็คือตัว ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ของเราเนี่ยทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่อะไรก็คือทำหน้าที่ในการทำงานประมวลผลนั่นแหละครับ ตามคำสั่งของโปรแกรม โดยโปรแกรมต่างๆที่เราใช้งานเนี่ยมันก็จะไปสั่งให้ตัว ซี พี ยู นี่แหละนะครับทำหน้าที่ประมวลผลให้เราทำหน้าที่ตามคำสั่งต่างๆนะครับ โดยตัว ซี พี ยู ครับหรือว่า Microprocessor ตัวนี้ครับก็จะทำงานอยู่ สาม อย่างหลักๆนะครับ ตัวที่หนึ่งเลยนะครับทำหน้าที่ในการควบคุมครับหรือ ซี ยู เขาควบคุมอะไรครับเขาควบคุมทั้งหมดเลย ควบคุมทั้งเครื่องเลยครับ ไม่ว่าเครื่องเราจะมีอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ตัว ซี ยู ครับก็จะทำหน้าที่ในการควบคุม รวมทั้งอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ครับที่เราเสียบเพิ่มเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เองเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมเช่นเดียวกันนะตัวต่อไปครับหน่วยคำนวณเปรียบเทียบและตรรกะที่เราเรียกครับว่า เอ แอล ยู แน่นอนครับส่วนนี้แหละคือส่วนที่สำคัญของตัว ซี พี ยู ครับทำหน้าที่ในการคำนวณเปรียบเทียบและก็ตรรกศาสตร์ต่างๆ ตามคำสั่งของ โปรแกรมตามคำสั่งของอะไรก็แล้วแต่ที่เราป้อนเข้าไปครับให้ตัว ซี พี ยู ประมวลผลตัวนี้แหละครับที่ทำหน้าที่ประมวลผลให้เรานะแล้วก็ส่วนที่สามครับ ส่วนพักข้อมูลครับหรือว่า Register ตัว Register เนี่ยทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่เป็นที่พักข้อมูลนะตัวนี้แค่พักข้อมูลชั่วคราวเท่านั้นนะครับโดยข้อมูลตัวนี้อาจจะมาจากหน่วยความจำหลักนะครับจำได้ไหมครับในกระบวนการ ไอ พี โอ เอส ของเราครับ ไอ พี โอ เอส เนี่ย ตัวที่สำคัญก็คือตัว S ครับตัว storage เนื่องจากว่าตัว P ของเราเนี่ยเขาไม่ได้จำได้เยอะขนาดนั้นนะดังนั้นเขาจะใช้หน่วยความจำหลักจากแรมนั่นแหละครับ เป็นคนจำให้แต่ว่าข้อมูลครับ เวลามันเดินทางครับจากตัวแรมมาที่ ซี พี ยู เพื่อที่จะประมวลผลเนี่ยตัวที่จะทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลหรือพักข้อมูลเนี่ยก็คือตัว Register นะตัว Register ก็เลยจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่พักข้อมูลระหว่างรอเข้าไปประมวลผล และในทำนองเดียวกันครับเขาก็จะทำหน้าที่ในการที่จะพักข้อมูลครับเมื่อประมวลผลเสร็จแล้วจะออกไปสู่หน่วยแสดงผลนั่นเองนะครับโอเคนะนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูวงรอบครับว่าใน ซี พี ยู ครับมันทำงานยังไงบ้างในหนึ่งวงรอบคำสั่งนะครับหนึ่งวงรอบคำสั่งนะตัวนี้นะหนึ่งวงรอบคำสั่งครับ เวลามีคำสั่งมาแน่นอนครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันมีคำสั่งเข้ามา ให้สั่งให้ประมวลผลเนี่ยหลายล้านคำสั่งแน่นอนนะครับแต่ว่าในหนึ่งคำสั่งเนี่ยมันมีกระบวนการทำงานยังไงโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะนะครับ ขั้นที่หนึ่งครับเป็นการดึงข้อมูลครับหรือว่า fetch ตัวนี้ครับเป็นการดึงข้อมูลครับจากหน่วยควบคุมเอาจากหน่วยความจำหลักนั่นแหละเข้ามาสู่ register และ register ก็จะส่งต่อมาที่หน่วย ประมวลผลนั่นเองครับในนี้ดึงเข้ามานะพอดึงเข้ามาเสร็จแล้วตัว ซี พี ยู ของเราทำอะไรต่อครับแปลความหมายแปลความหมายหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าเขาก็จะถอดครับหรือว่าการ decode เนี่ยถอดรหัสคำสั่งก่อนว่าเอ๊ะคำสั่งที่เครื่องสั่งมาหรือว่าคำสั่งที่โปรแกรมสั่งมาเนี่ยเขาสั่งว่าให้เราประมวลผลอะไรให้เราทำอะไรครับเขาก็จะถอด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 เป็นคำสั่งที่เขาเข้าใจอาจจะเป็นเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนั่นแหละนะครับให้เขาเข้าใจก่อนพอเขาเขาเริ่มเข้าใจแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่ม ลงมือปฏิบัติครับ ลงมือปฏิบัติตามคำสั่งครับที่เขาถอดออกมาได้เนี่ยครับก็คือพอถอดออกมาเสร็จแล้วปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาค่อยจะส่งต่อไปที่หน่วยจัดเก็บมันชื่อว่าหน่วยจัดเก็บก็จริงครับแต่ตัวเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้จัดเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเขาอาจจะแสดงผลออกมาเลยในส่วนที่เป็นหน่วยแสดงผลลัพธ์ต่อไปนั่นเองครับอันนี้คือหนึ่งวงรอบคำสั่งนะมี Fetch Decode Execute แล้วก็ Store ครับสี่อย่างสี่ขั้นตอนนะครับสำหรับวงรอบหนึ่งคำสั่งดังนั้นครับ เราสังเกตเห็นว่าในคำสั่งของ ซี พี ยู ครับในหนึ่งวงรอบเนี่ยสังเกตว่ากระบวนการทำงานของเขาครับมันเป็นวงรอบดังนั้นครับหน่วยวัดความเร็วครับวัดความเร็วตัวนี้นะ วัดความเร็วของตัว ซี พี ยู ครับหน่วยของเขาเนี่ยจะมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะตัวนี้ครับวัดความเร็วเขาจะมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์เนื่องจากว่าเฮิร์ตซ์เนี่ยใช้ในการวัดอะไรครับวัดรอบนะครับดังนั้นอันนี้ก็เหมือนกันครับใช้ในการวัดรอบการทำงานของ ซี พี ยู ครับดังนั้นหน่วยความเร็วของ ซี พี ยู จึงมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะนะครับ อ่ะโอเคครับทีนี้มาดูตัวที่สามนะครับตัวนี้อุปกรณ์ครับหรือว่าฮาร์ดแวร์ครับที่ทำหน้าที่ในการบันทึกข้อมูลนะครับตัวนี้แหละนะครับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันและก็เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้าง มีเยอะมีหลายประเภทมากๆนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการบันทึกข้อมูลนะครับบันทึกคำสั่งและและบันทึกโปรแกรมต่างๆนั่นเองนะครับทีนี้มาดูอันที่หนึ่งครับ หน่วยความจำหลักนะหน่วยความจำหลักแสดงว่าหน่วยความจำนี้ครับจะจำให้ เป็นหลักเลยสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับทีนี้มาดูครับว่าเขาทำงานอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะตัวที่หนึ่งครับแรมนะตัวแรมเนี่ยครับเป็นหน่วยความจำหลักครับที่ช่วย จำณขณะที่เครื่องคอมพิวเตอร์กำลังทำงานอยู่หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยกำลังมีการประมวลผลอยู่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากกระบวนการ ไอ พี โอ เอส ที่บอกไปก่อนหน้านั้นจำได้ไหมครับว่า ตัว ซี พี ยู ของเราเนี่ยมันไม่ได้มีหน่วยความจำเนาะแล้วก็ปริมาณข้อมูลและคำสั่งมีสูงมากเช่นเดียวกันดังนั้นแรมครับเป็นหน่วยความจำหลักที่ช่วยจำตลอดเวลาเลยจำตลอดเวลาที่เราเปิดเครื่องอยู่นะนะครับดังนั้น แรมเองเนี่ยเขามีคุณสมบัติก็คือเป็นแค่หน่วยความจำชั่วคราวครับพอเราเนี่ยปิดเครื่องครับพอเราปิดเครื่องข้อมูลจะหายไปหมดเลยนะนะครับรวมทั้งครับเขาสามารถอ่านและบันทึกข้อมูลได้ตลอดเวลานะสังเกตว่าขณะที่เราทำงานอยู่เปิดโปรแกรมอยู่เปิดแอปพลิเคชันเล่นอยู่เนี่ยส่วนที่ทำหน้าที่จำจริงๆของเครื่องเราเนี่ยก็คือแรมครับตัวนี้จะทำหน้าที่จำเป็นหลักขณะที่กำลังประมวลผลอยู่หรือทำงานอยู่นะนะครับใช้เก็บข้อมูลและโปรแกรมโอเคทีนี้จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของเขาก็คือต้องมีอะไรครับมีไฟฟ้าเลี้ยงครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราปิดเครื่องไปแล้วเนี่ยหน่วยความจำแรมถูกลบทิ้งหมดแน่นอนนะครับตัวนี้นะ อ่ะแล้วแรมอ่ะมีกี่ประเภทครับ จริงๆแรมมีอยู่ สอง ชนิดหลักๆครับ ตัวที่ หนึ่ง เป็น เอส แรม ครับ หรือว่า Static RAM ตัวนี้เป็นแรมแบบเก่าแล้วแหละนะครับ ลักษณะของเขาก็คือเป็นลักษณะที่กินไฟค่อนข้างมากครับ แล้วก็ความร้อนค่อนข้างสูง แล้วก็ความจำเนี่ยไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าอีกประเภทหนึ่งครับที่ค่อนข้างนิยมอ่าตัวนี้นะที่ค่อนข้างนิยมเลยก็คือ ดี แรม ครับ ดี แรม ตัวนี้จะกินไฟค่อนข้างน้อย แล้วก็ความร้อนก็ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าด้วย แล้วก็ความจุเนี่ยมีความจุที่สูงกว่านะ ทีนี้จุดสังเกตของ ดี แรม เนี่ยปัจจุบันที่เราเห็นครับ เรามักจะเห็นประเภทที่มี ดี ดี อาร์ ต่อท้ายนะครับ อาจจะเป็น ดี ดี อาร์ สี่ ดี ดี อาร์ ห้า อะไรก็แล้วแต่ครับ ประเภทนี้แหละนะครับที่เรียกว่า ดี แรม ครับ หรือว่า Dynamic RAM นั่นเองนะครับ ประเภทนี้นะ